ก็ อาจจะอธิบายขยายความในแง่ของเรื่องของ ความรู้นะครับจากการทำงานตรงนี้สักนิดหนึ่ง อย่างที่นำเสนอช่วงเช้านะครับในส่วนของ โครงสร้างของการทำงานบริหารจัดการชุดโครงการนี้นะครับในส่วนของ ทีมกลางนะครับจะทำหน้าที่ในการสังเคราะห์ความรู้ในเชิงภาพรวมนะครับของการทำงานทั้ง3จังหวัดนะครับว่าประมวลออกมาแล้วมันมีองค์ความรู้เรื่องของการลงไปสร้างให้เกิดชุมชนบริหารจัดการตัวเองได้ยังไงนะครับแต่ว่าในระดับ พื้นที่นะครับในส่วนของกลไกพื้นที่เองนะครับก็จะทำหน้าที่ในการสังเคราะห์ความรู้นะครับการทำงานในภายใต้จังหวัดตัวเองนะครับเพราะว่าจากที่เราทำงานมาตลอด6เดือนนะครับ เราวางเป้าหมายที่มันเป็นเป้าหมายร่วมเดียวกันครับแต่ว่าเราจะเห็นว่าในการทำงานในแต่ละจังหวัดเนี่ยมีสไตล์นะครับการทำงานแล้วก็มีรูปแบบในการขับเคลื่อนที่แตกต่างนะครับรวมถึงเทคนิคทักษะบางอย่างที่มันเป็นเทคนิคทักษะเฉพาะตัวนะครับของพี่เลี้ยงในการลงไปทำงานนี้ ซึ่ง จะเป็นบทบาทของทีมในระดับจังหวัดที่จะสังเคราะห์ความรู้ตรงนี้ขึ้นมานะครับแล้วก็อย่างที่บอกไปว่า งานที่เราทำนะครับภายใต้ชุดโครงการนี้ เรา ปรับใช้งานวิจัยเพื่อท้องถิ่นนะครับที่เราเคย ไม่ใช่เคยปัจจุบันก็ให้การสนับสนุนอยู่ของสกวนะครับ พยายามปลดล็อกเงื่อนไขที่มันเป็นข้อจำกัดในแง่ของการ ทำงานในเชิง movement นะครับ ในเชิงของงานพัฒนาแล้วก็ข้อจำกัดในเรื่องของตัว เอกสารนะครับที่ แม้ว่าจะเป็นงานวิจัยเพื่อท้องถิ่นของสกวแต่ว่าในช่วงที่เราคุยกันก่อนเริ่มงานเนี่ย แม้ว่าจะเป็นงานวิจัยชาวบ้านเนี่ยแต่ว่าในส่วนของ format นะครับหรือว่ารูปแบบ ของความรู้ที่จะต้องนำเสนอแหล่งทุนนะสุดท้ายมันต้องกลับไปติดกรอบความเป็นวิชาการที่ยังต้องเป็นบทต้องเป็น มีรูปแบบที่มีความเป็นวิชาการอยู่ซึ่ง ก็สรุปกันว่า ข้อจำกัดตรงนี้นะครับงานนี้เนี่ยเราจะผ่องถ่ายไปให้พี่เลี้ยงนะครับช่วยทำหน้าที่ในเรื่องของการทำงานในเชิงความรู้ให้มากขึ้นนะครับแต่ว่าเราก็ไม่ได้ทิ้งทักษะตรงนี้นะครับเพราะเรายังมองเห็นว่าในเรื่องของการขีดการเขียนการ document ในส่วนของชาวบ้านเนี่ย งานวิจัยเพื่อท้องถิ่นเองก็พบว่าเรื่องของงานขีดงานเขียนเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งที่ จะยกระดับ ศักยภาพของชาวบ้านนะครับในเรื่องของการบันทึกได้ด้วยเหมือนกันแต่ว่าระดับไหนนะครับ ที่มันพอเหมาะพอดีสำหรับชาวบ้านนะครับก็เราก็คุยกันแล้วว่า ไม่ทิ้งนะครับเรื่องของงานความรู้ระดับชาวบ้านต้องมีแต่ว่าภายใต้งานนี้นะครับบทบาทของพี่เลี้ยงนะครับจะต้อง ทำงานเพิ่มขึ้นนะครับจากการเป็นพี่เลี้ยงของงานวิจัยเพื่อท้องถิ่นก็คืองานความรู้อาจจะต้อง มีบทบาทเยอะขึ้นนะครับแล้วก็ในส่วนของทีมกลางเองนะครับก็จะทำหน้าที่ในการสังเคราะห์เป็นความรู้ภาพรวมแล้วก็เราก็วางเรื่องของกระบวนการในการ ลงไปถอดบทเรียนนะครับการทำงานทั้งสองระดับนะครับทั้งระดับของพี่เลี้ยงนะครับ เพราะว่าพี่เลี้ยงเองก็บอกว่า ทำเองนะครับถอดเองเนี่ยก็รู้สึก กระดากอายอยู่เหมือนกันนะครับว่า เป็นการถอดความสามารถของตัวเองขึ้นมาแต่เราก็ยืนยันว่ายังไงก็ต้องทำนะครับต้องทำแต่ว่าเราจะมีกระบวนการลงไป ช่วยนะครับในการถอดนะครับ ซึ่งอาจจะทำให้ได้องค์ความรู้บางอย่างที่บางทีพี่เลี้ยงเองก็ไม่รู้นะครับว่าตัวเองมี ศักยภาพตรงนี้อยู่นะครับ แล้วก็ คาดหวังว่าเมื่อเอาแค่ปีครึ่งนะครับจบแค่ปีครึ่งเนี่ยน่าจะ มีความรู้ที่จะสามารถอธิบายได้ว่า ภายใต้งานนี้เนี่ยเรามีรูปแบบนะครับในการลงไปสร้างให้เกิดชุมชนบริหารจัดการ ตัวเองได้ยังไงด้วยเครื่องมืออะไรด้วยวิธีการอะไรแล้วผลที่ได้เนี่ย มันจะออกมาเป็นยังไงอันนี้ก็คือที่ทีมกลางวางไว้
เขาก็จะได้มา เหมือนกับเรียนรัดจากเรา ว่าหลังจากที่ถูก ภัยสึนามิแล้วมาเจอภัยความช่วยเหลืออีก <laughs> นะคะ ทางชุมชนมีวิธีไปจัดการ ที่เข้ามาหลากหลายเหล่านี้ได้อย่างไร เพื่อจะจัดการตัวเอง ไม่ใช่เป็นผู้ถูกจัดการตลอดเวลา นะว่าเนี่ยจะอาศัยตรงเนี้ยที่เราจะทำเองได้มากขึ้น นะคะถอดความรู้แล้วเนี่ยเอาพื้นที่ประสบภัยสึนามิเนี่ย หลายๆจังหวัดหลายๆพื้นที่หลายๆอำเภอเนี่ยมา เข้าพูดคุยแลกเปลี่ยนกัน นะคะเพราะเหมือนกับเราได้ผ่านมาอีกช่วงแล้วมีประสบการณ์อีกชุดหนึ่ง ค่ะ
ทีมพี่เลี้ยงในพื้นที่ และเป็นองค์ความรู้ที่เกิดจากการลงมือทำของชาวบ้านแต่ว่า6เดือนที่ผ่านมาเนี่ยผมรู้สึกว่า มันไม่ได้แค่ความรู้2ตัวเนี่ยความรู้ในเชิงของการบริหารจัดการชุดเองของมูลนิธิสถาบันวิจัยท้องถิ่นเองเนี่ย ก็ถือเป็น อีกหนึ่งความรู้ที่น่าสนใจทั้งในบทบาทของการบริหารจัดการทุนแล้วก็การบริหารจัดการงานผม เมื่อเช้าที่นำเสนอไปเนี่ยอาจจะไม่เห็นภาพนะครับผมก็เลยอาจจะ ทำให้เห็นภาพ ขึ้นอีกนิดนึงในส่วนของกิจกรรมของทีมกลางเพราะเมื่อเช้านำเสนอเป็นตัวหนังสือแล้วก็คำพูด อันนี้เพื่อให้เห็นภาพก็อาจจะทำให้เห็นภาพ <laughs> น่าจะชัดขึ้นก็อันนี้เป็นกิจกรรมแรกที่เราลงมาคุยกันเมื่อเป้าหมายชัดแล้วนะครับในส่วนของ รูปแบบในการขับเคลื่อนอย่างที่เราบอกว่าเราจะทำเป็นแบบงานวิจัยท้องถิ่นประยุกต์เนี่ยก็มีการคุยกันว่ามันจะประมาณไหนนะครับ เราคุยกันว่าสิ่งที่เราจะปรับไปเนี่ยเหมือนกับเครื่องบินเครื่องหนึ่งนะครับ แล้วเราก็บอกว่า เราจะเปลี่ยนละ เครื่องบินในแบบเดิมไม่ดีเราจะให้เป็นยานอวกาศนะครับ แต่เราก็ เตือนกันเองว่า จากเครื่องบินเป็นยานอวกาศเนี่ยเราต้องไม่ลืมหัวใจสำคัญว่า ยังไงมันต้องบินได้นะครับ ไม่ใช่พอปรับไปเป็นอีกเรื่องนึงแต่ว่าหัวใจสำคัญ ที่เราเคยยึดมาในส่วนของการทำงานวิจัยเพื่อท้องถิ่นมาตลอดแล้วมันหายไปนะ เราก็มาคุยกันว่าไอ้หัวใจที่ว่าเนี่ยมันคืออะไรเราก็สรุปตรงกันว่าหัวใจสำคัญของงานนี้ก็คือการเรื่องของการทำให้ชุมชนเนี่ยรู้จักการใช้ข้อมูลนะครับในการ มีวิจารณญาณในการตัดสินใจบนเหตุและผลนะ แล้วก็เขาสามารถใช้ ทักษะตรงนี้นะครับ ทำงานของเขาได้ต่อหลังจากที่งานวิจัยนี้สิ้นสุดนะครับอันนี้เป็นการ ปรับจูนทำความเข้าใจร่วมกัน แต่ว่าในระหว่างการทำงานเนี่ย ไม่ได้ เป็นเพียงแค่การที่พี่เลี้ยงลงไปทำงานกับชาวบ้านนะครับในกระบวนการทำงานมันเป็นการพัฒนาพี่เลี้ยงด้วยกันเองด้วยเหมือนกันนะครับ เพราะว่าพี่เลี้ยงทั้ง3จังหวัดเนี่ยแม้ว่าจะมีความเก่งกาจกัน พอตัวพอสมควรแต่ว่ามันไม่มีใครเก่งสมบูรณ์ 100% นะครับ สตูลนะครับอาจจะเก่งก็จริงแต่ว่า บางเรื่องตรังเก่งกว่านะครับ บางเรื่อง ระนองนะครับเก่งกว่าสตูลกับตรังดังนั้นการจัด กระบวนการนะครับการจัดเงื่อนไขให้ เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในระหว่างพี่เลี้ยงทั้ง3จังหวัดเนี่ยจะเห็นว่าในส่วนของพี่เลี้ยงรุ่นใหม่นะครับอันนี้ที่ ผมชี้นี่ก็คือพี่เลี้ยงรุ่นใหม่ที่ได้มาเรียนรู้โดยมีพี่เลี้ยงรุ่นพี่นะครับคอย ประกบนะครับแล้วก็ให้คำแนะนำกับรุ่นน้องนะครับ อันนี้ไม่ใช่พี่เลี้ยงนะครับแต่ว่าเป็นแกนนำนะครับในส่วนของชาวบ้าน ที่ทางพี่เลี้ยงได้ใช้เวทีเงื่อนไขของเวทีสัญจรเนี่ยลงไปทำกระบวนการ แล้วก็เขาเองเป็นคนนำเสนอเรื่องราวที่เป็นอยู่ในชุมชนที่ออกมาจากฝีมือของเขาครับ เรื่องของการจัดทำแผนที่ อันนี้ก็ ในทุกเวทีสัญจรนี่เราจะมีการมาสรุปแล้วจัดการความรู้ร่วมกันทุกครั้งนะครับว่าที่ผ่านมาเนี่ยของงานของแต่ละคนเป็นยังไงเทคนิคทักษะข้อค้นพบที่เกิดขึ้นในช่วง1เดือน2เดือนที่ผ่านมา มีการพาผู้รู้ลงไปช่วยมองนะครับ แล้วก็ในส่วนของ อย่างเช่นบางหลีนี่ก็บทบาทขึ้นมา ผมคิดว่า เป็นแกนนำชุมชนที่ทำหน้าที่ ลุกขึ้นมาทำงานเคียงบ่าเคียงไหล่กับพี่เลี้ยงซะด้วยซ้ำนะครับ อันนี้ก็จะเห็นว่าในกระบวนการเนี่ยก็จะมีทั้งในส่วนของพี่เลี้ยงนะครับชาวบ้านก็ซึ่ง จากเดิมตอนที่เราทำงาน 1-2 เดือนแรกนี้เราอาจจะยังเห็นตัวแกนนำไม่ชัดนะครับแต่ว่า 6 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยเราเห็นละนะครับว่าทั้ง11 พื้นที่เนี่ยในส่วนของแกนนำนะครับที่คิดว่าจะเป็น หัวหมูทะลวงฟันนะครับเป็นคอกรุ๊ปนะครับที่จะ ขับเคลื่อนเพื่อไปสร้างแกนนำรุ่น 2 รุ่น 3 ในพื้นที่เนี่ยเป็นใครนะครับ แล้วก็บางเรื่องนะครับ เราก็ลองออกแบบดูนะครับว่าเรื่องของถ้าเป็นเรื่องของการอบรมเนี่ยอย่างที่เราคุยกันว่าเอ๊ะถ้าเอาเรื่องของการคิดอย่างเป็นระบบเนี่ยมาช่วยเสริมศักยภาพในส่วนของพี่เลี้ยงนะครับในการลงไปทำงานเพื่อไม่ให้ไปจมอยู่กับไอ้ตัวข้อมูลอย่างเดียวแต่ว่าการเอาข้อมูลนะครับที่ลงไปพบไปเจอเนี่ยมาจัดระบบโดยใช้ความรู้เรื่องของการคิดอย่างเป็นระบบเข้ามาเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นการ พิจารณากลั่นกรองนะครับคุณภาพงานในระดับพื้นที่ แล้วก็มีทั้ง สยามกัมมาจลมีทั้งผู้ทรงคุณวุฒิทีมกลางได้ชักชวนลงไปช่วยมอง ก็เลยคิดว่า เอ๊ะนอกจากความรู้ในการทำงานพื้นที่และความรู้ในเชิงของการบริหารจัดการทุนนะครับเพื่อใช้ในการลงไปทำงานอย่างมีส่วนร่วมกับชุมชนเนี่ยก็น่าจะเป็น องค์ความรู้หนึ่งที่ได้จากชุดโครงการนี้ด้วยเหมือนกัน
แต่ว่าในแกนเนี้ยเขามีความคาดหวังที่จะต้องสร้างคนและต้องพาคนทำข้อมูล ทีมชุดพี่เลี้ยงก็ต้องนั่งคุยและออกแบบเหมือนที่ผมบอกว่าคือกระบวนการนั่งคุยแล้วก็ออกมาเป็นใบงานของเขาเนี่ยมันทำให้เห็นว่าสองคนเนี่ยเดินคู่กันที่จะก็เรียกเป็นพี่เป็นน้อง บางหลีอยู่พอไปนั่งในหมู่บ้านเนี่ยบทบาทของเขาคือเป็นแกนนำแต่ว่าเป็นแกนนำที่เรียกนั่งรอนั่งคอยช่วยกระบวนการของทีมน้องๆไปด้วยอันนี้เป็นตัวที่ทำให้ เห็นว่าการทำงานระหว่างตัวพวกผมที่จะทำงานกับคนต่อเนี่ยมันจะอยู่กันยังไง นะครับในส่วนของเมื่อกี้ที่ต๋องคุยในเรื่องของว่า คือเรายังยืนหยัดในตัว งานวิจัยท้องถิ่นก็คือว่าการพัฒนาชาวบ้านที่พัฒนาขึ้นภายใต้ความรู้ที่เขามีอยู่ ที่ผ่านมาคือว่าถ้าไปบอกว่าเรื่องนี้มีคุณค่าแล้วเขา มันบอกแล้วผ่าน มันไม่เกิดอะไรขึ้น แต่ว่าพอเขาไปนั่งดูข้อมูลดูชิ้นนี้โยงกับชิ้นนี้ชิ้นนี้โยงชิ้นนี้ มี มันเห็นประโยชน์เห็นคุณค่า ถ้ากับว่ากระบวนการพาทำข้อมูลของเขาเนี่ยมันเหมือนกับว่าเป็นการใส่ข้อมูล ในระบบโปรแกรมที่มีอยู่ในตัวเขาแล้วเขาก็สามารถผมเห็นหวาบ่าวที่บ้านบางหลี วันแรกแกยัง พูดไม่ได้แต่วันนำเสนอโครงการที่ต๋อง ให้ดูภาพเมื่อกี้แกคุยได้แล้วเพราะกระบวนการการไปดูข้อมูลถ้าว่าเป็นการใส่ข้อมูลในระหว่างการทำงานของ นะครับก็ผมคือกระบวนการยังยืนหยัดก็คือว่าเรียกชาวบ้านไปทำข้อมูลเป็นการพัฒนาตัวเอง นะครับเพราะว่าที่ผ่านมาคือว่าถ้าความรู้ไปใส่ให้เนี่ยมันเหมือนกับวิ่งผ่านแล้วก็ไปเลยแต่ว่าพอใส่พอพาทำแบบนี้ มันสามารถนำมาสื่อสารต่อแล้วก็เรามาพัฒนาชวนเขาทักษะไปด้วยนะครับอันนี้ผมว่าตัวยืนเป็นแบบนี้อยู่ในเชิงกระบวนการแต่ว่าสิ่งที่มันต้องผิดเพี้ยนไปก็คือว่าจากงานวิจัยท้องถิ่นเดิมคือที่เขาเรียกรูปแบบของแรงงานที่พี่น้องชาวบ้านซึ่งผลงานวิจัยของเขาไม่ใช่อยู่ที่ชิ้นงานแบบนี้ อันนี้เป็นของคนอีกกลุ่มหนึ่งชิ้นงานของเขาคือปัญหาถูกแก้ คนมันเกิดการเปลี่ยนแปลงอันนี้ผมคือเท่าที่ขับเคลื่อนมาก็เลยเชื่อว่าก็คือน่าว่าจะเราลองเปลี่ยนแบบนี้แล้วก็เลยให้พี่เลี้ยงมาทำหน้าที่เป็นลองขีดลองเขียน นะครับก็แค่นี้ครับ